สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยสภาพพร้อมใช้งานเลยครับกับมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้เป็น Proton Savvy นะครับเป็น Eco Car นะครับ AMT ปี 2009 นะครับก็คือจะมีเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับในคันนี้นะครับพิเศษหน่อยครับใครชอบและกำลังเล็งหารถใช้งานนะครับเป็น Eco นะครับสบายๆใช้ง่ายประหยัดดูแลไม่ยากไม่เย็นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีคนใช้เยอะเข้าไปศึกษาได้ครับใน Proton Savvy นะครับ 1.5 ออโต้นะครับ 64,000 บาทนะครับเจรจาต่อรองนะครับแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์ภายในสะอาดเดิมๆจากโรงงานนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆเกียร์ออโต้นะครับแอร์แบ็กด้วยครับแล้วก็มีเกียร์ธรรมดาด้วยครับก็พิเศษหน่อยนะครับใครที่กำลังหารถอีโคคาร์ใช้งานนะครับคันนี้ใช้ง่ายกระทัดรัดเดินทางใกล้ไกลพอไปได้ครับเช็คชมดูรถนะครับสวยสมบูรณ์เอาไว้ใช้งานนะครับเน้นประหยัดจ่ายตลาดไปกับข้าวส่งลูกส่งหลานนะครับได้แน่นอนนะครับรถสวยสมบูรณ์ Eco Car 1.1 นะครับเครื่องเท่านี้กินน้ำมันไม่เยอะแน่นอนนะครับเรื่องราวการซ่อมบำรุงนะครับท่านเข้าไปหาได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Savvy หรือโปรตอนก็ได้นะครับท่านจะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริงอะไรที่ไหนมีช่างเก่งๆอยู่ตรงไหนเข้าไปศึกษาได้ครับสภาพโดยรวมซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลนะครับถ้าท่านชอบพร้อมจบนะครับโทรเจรจาแจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับสำหรับน้องคนนี้ก็คัดรถสวยส่งรถต่ออย่างมีคุณภาพนะครับสวยตั้งแต่ตอนคัดรถแล้วครับฉะนั้นถ้าไม่สวยเขาก็ไม่ซื้อนะครับลองชมดูได้นะครับจะถูกตาถูกใจสมาชิกท่านใดบ้างหรือไม่นะครับกับ Eco Car รุ่นนี้สวยนะครับระบบภายในระบบไฟฟ้าครับนี่มี Airbag นะครับเกียร์ก็มี2ระบบจะเป็นออโต้ก็ได้จะเป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจแล้วครับสวยสมบูรณ์แบบนี้หาเอาไว้ใช้งานนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ นี่ครับสภาพภายในงามๆครับใช้งานไปแล้วนะครับ 160,000 กิโลเมตรนะครับถ้าท่านชอบและสนใจนะครับอยู่ใกล้พระราม2ก็ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับใครที่เข้าใจหรือกำลังเล็งหารถราคาหลักหมื่นคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ในระดับหนึ่งเลยครับมีพื้นที่ด้านหลังนะครับใส่ของพับเบาะได้นะครับโดยประมาณนี้ก็ลองชมลองเช็คนะครับไปทดลองขับตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอย่าลืมศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในแฟนคลับแฟนเพจของโปรตอนนี่นะครับน็อตไม่ถอดฝาไม่ขยับของแท้ครับเนียนเดิมบางเจ้าของดูแลอย่างดีครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่พระราม2ชอบใช่โทรเจรจาได้เลยครับอยู่บ้านไกลถ้าท่านชอบพร้อมจบก็สามารถจะจัดให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับท่านรอเช็ครถทดลองขับอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยครับรถสวยไม่มีชนหนักครับเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับใช่หรือไม่ชอบหรือเปล่าสมาชิกลองตัดสินใจดูได้เลยครับลองเช็คลองชมแต่ที่แน่นอนคือเป็น Eco Car รุ่นประหยัดน่าใช้มีเกียร์ 2 ระบบใช้งานได้ในคันเดียวกัน สภาพภายในสะอาดสวยๆเบาะหนังเดิมจากโรงงาน มีแอร์แบ็กมาด้วยนะครับ ก็ลองชมเช็คดูรถตรวจสอบได้เลยครับ ถ้าถูกตาถูกใจหาเอาไปใช้งานคุ้มหรือไม่ลองพิจารณาครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอ รวมถึงการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ครับ นี่นะครับ ไว้ใจได้ครับ ถึงบ้านแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ถึงมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับ การันตีถึงทุกคันครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ คันไหนที่ผมบอกว่าการันตีนะครับ ไว้ใจได้เลยครับ ไปแล้วไม่ค่อยได้กลับมานะครับ โดนซื้อแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เป็นรถมือสองนะครับ โปรดทำความเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าท่านเข้าใจรับรองใช้ได้อย่างสบายใจแน่นอนนะครับ คันนี้สีสวยนะครับ ใครที่ชอบทรงเล็กกระทัดรัดอีโคคาร์เน้นประหยัดจัดได้ต้องจัดครับ 64,000 บาทเพียง